อันนี้เป็นต้นดอกรากสามสิบว่าซั่นว่า เคยเบิ่งใน YouTube มา ก็เจ้ามาลง ก็เพิ่งสิเคยเห็นดอกคือกันครับ สงสัยปีนี้แล้ง ปีนี้แล้งก็เลยเห็นดอกเพิ่น ก็อยู่นี่แต่โดนแล้วล่ะ ก็บ่ได้ตัดได้ทำลายออก เครื่องตัดหญ้าบ่ถืกจักเทื่อ เพิ่นเป็นดอกขึ้นมา อยู่นี่หลายปีแล้ว ก็บ่เคยเห็นดอกจั่งซี้จักเทื่อ มาปีนี้เห็นดอกเพิ่น ดอกเพิ่นออกมา เพิ่นว่าเป็นสรรพคุณทางยา สรรพคุณทางยาของผู้หญิงในรอบ ในฤดู โอ้ย ในภายในของผู้หญิง ทางมดลูกทางหยังนี่ล่ะครับ สวยๆ งามๆ กะคงก็สิเห็น มันก็ ตรงนี้ก็เป็นโพนเนาะ เรียกว่าโพน โพนต้นไม้ มีต้นไม้อยู่นี่ แต่ก็บ่ขวางทางเที่ยวทางผ่านปานใด ก็เลยบ่ได้ตัดได้ถางออก มันก็มีดอกให้ชมให้เห็นในปีนี้ ซุเทื่อก็บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อ มาปีนี้มาเห็น มันก็สิมีหนามน้อยจักหน่อย คล้ายๆ กับต้นชะอม หรือผักขาบ้านเฮานี่ มีหนามน้อยเกาะติดอยู่นี่ ก็สวยงามดีครับ สำหรับต้นนี้ก็อยู่หลายปีแล้ว ก็บ่ได้ขุดได้ถางออกไปไส ก็อยู่นี่ตลอด แต่สิมีบางปีที่แห้งเหี่ยว แต่ปีนี้ก็ช่วงที่บ่แห้งปานใด เพิ่นเลยมีดอกไม้ชม แต่ว่าความแห้งแล้งในไร่นา <laughs> บ่มีน้ำจักเม็ด แห้งเจิงเคิงอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นสาวแหล่ สาวแหล่อยู่พุ่น บ่กล้ามาหาเลย ขอบคุณครับผมที่รับชมคลิปให้